สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2564 นี้นะคะ และจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 ใครเป็นอันดับ 2 หรือว่าใครเป็นอันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์เป็น1ใน6ลัคนาราศีที่ถือว่าดวงดีดวงเฮงมีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2564 นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และชาวกันย์นั้นมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2564 นี้ ดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีพอดิบพอดีเลยนะคะ นั่นหมายความว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ดาวลาภะมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ โชคลาภมีความมั่นคงแข็งแรงอย่างแน่นอนค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระจันทร์ยังหมายถึงผู้หญิง ยังหมายถึงแม่ด้วยนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีกันย์คุณอาจจะมีโชคจากบุคคลที่เป็นเพศหญิง มีโชคจากคนที่เป็นแม่ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยง แม่บุญธรรมนะคะ หรือครูอาจารย์ก็ได้นะ ซึ่งตามโบราณเขาก็จะเรียกว่าครูอาจารย์นั้นเป็นแม่คนที่สองของคุณนั่นเองนะคะ เลขแม่เลขอายุแม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะได้รับข่าวดีบางอย่าง จากบุคคลเพศหญิง มีผู้หญิงนำข่าวดีมาให้ มีผู้หญิงหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณเช่นเดียวกันค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระจันทร์ยังได้โคจรอยู่ร่วมกันกับดาวพระเกตด้วยค่ะ ซึ่งดาวพระเกตนั้นหมายถึงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวพระเกตหมายถึงวิญญาณ หมายถึงบรรพบุรุษนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ ควรที่จะหมั่นทำบุญทำทานสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับบุคคลที่ได้ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าหมั่นกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่ได้เลยนะ มีเกณฑ์ที่บรรพบุรุษอวยพรอวยชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีกัน โดยเฉพาะบรรพบุรุษที่เป็นเพศหญิงที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตัวเลขเกี่ยวกับเขาเหล่านั้นนะคะ อาจจะเกิดโชคเกิดลาภต่อตัวคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกัน สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ เฮงรวยปัง รับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2564 นี้กันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ